Breaking Bad คือการเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของโศกนาฏกรรมสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดในหลากหลายรูปแบบ และความรู้สึกเหล่านี้ถูกสื่อออกมาในรูปแบบของความรู้สึกของตัวละคร แสดงออกผ่านสีหน้าท่าทางของนักแสดง จุดเริ่มต้นของปัญหาต่างๆ มันอยู่ในช่วงต้นของทุกๆซีซั่นที่ปัญหาเหล่านี้ค่อยๆก่อตัวขึ้น เพื่อนำไปสู่จุดไคลแม็กซ์ที่ยิ่งใหญ่ในภายหลัง หลังจากการเริ่มต้นของเหตุการณ์ต่างๆ รวมไปถึงสถานการณ์ที่ตัวละครต้องดิ้นรน เพื่อจัดการกับสิ่งที่ตนเองได้เริ่มไว้ และเพื่อการรับมือในทุกวิถีทาง อีกตัวละครหนึ่งที่ได้รับผลกระทบมากกว่าตัวละครไหนๆ ก็คือเจสซี่ ในช่วงตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ 3 เจสซี่ถูกบังคับ และเขามีความจำเป็นที่จะต้องฆ่าเกลอย่างไร้ความปราณี เพื่อช่วยทั้งตัวเขาเองและวอล ผลกระทบที่ตามมามันมีความรุนแรงมากกว่าครั้งไหนๆ มากกว่าการสูญเสียเพื่อนรักของเขา คอมโบ มากกว่าการโดนแฮงก์กระทืบ หรืออาจจะมากกว่าการสูญเสียเจนเลยด้วยซ้ำ ความจริงคือเขาได้ฆ่าชายบริสุทธิ์ เกล ผู้ไร้เดียงสา ผู้ที่แค่เข้ามาพัวพันกับเหตุการณ์ที่เลวร้าย เพียงแค่เขาเข้ามาอยู่ในช่วงที่ผิดที่ผิดเวลาเท่านั้น แม้ว่าทั้งหมดนี้เจสซี่จำเป็นต้องทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองก็ตาม แต่เกลก็ไม่สมควรได้รับสิ่งนี้ เจสซี่เขารู้ดีแก่ใจ และมันบ่อนทำลายเขาจนเสียศูนย์ กระทั่งเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้นำพาไปสู่ช่วงซีซั่นที่ 4 episode ที่ 2 ในช่วงต้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเสียศูนย์ไปอย่างสมบูรณ์ เขากลับไปคืนดีกับแบดเจอร์กับสกินนี่พีและกลับไปติดยาอีกครั้ง แต่กระนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยให้เจสซี่รู้สึกดีขึ้นเลย เขาจึงมองหาสิ่งเร้า สิ่งที่รบกวนใจเขา เช่นการเปิดเพลงเสียงดัง การจัดปาร์ตี้ ทำทุกอย่างให้ดูน่ารำคาญ ทั้งหมดนี้มีจุดประสงค์เดียว เพื่อบังคับให้เขาเลิกสนใจในสิ่งที่เขาทำลงไป เพราะทุกครั้งที่เขาไม่ได้ถูกรบกวน สิ่งที่เขาคิดจะเป็นการเริ่มเข้าข้างตัวเอง และมีแนวโน้มที่จะกัดกินเขาจากภายใน เพราะว่าเขารู้ดีว่าเกลไม่สมควรที่จะตาย ถ้าวอลกลัวการถูกฆ่า สกายเลอร์กลัวความปลอดภัยของคนในครอบครัว แต่สิ่งที่เจสซี่กลัวมากที่สุดก็คือ การได้อยู่คนเดียวกับความคิดที่ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ แต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา มันทำให้เขาได้กลับไปอยู่ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดอีกครั้ง สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือการเพิ่มระดับเสียงให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ และนี่คือสถานการณ์ที่แย่ที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งที่ต้องเผชิญ กับการเป็นศัตรูที่เลวร้าย ศัตรูที่น่ารังเกียจที่สุดของตัวเอง และเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อกลบมัน ในสถานการณ์เช่นนี้ วิธีหลักที่จะสามารถเยียวยาเขาได้ ก็คือการเผชิญหน้ากับความรู้สึกเหล่านี้ คือการยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ และเดินหน้าต่อไป ในฐานะคนเป็น ไม่ใช่คนตาย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำให้ผมนึกย้อนกลับไปในอดีตในช่วงซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 9 ซึ่งเจสซี่ได้เผยความฝันอันแรงกล้าของเขา ผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับกล่องไม้ ที่เขาได้ประดิษฐ์ขึ้นมาในวัยมัธยม เขาได้กล่าวถึงความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาได้ลงแรงลงมือทำ สิ่งที่แสดงออกให้เห็นก็คือ เขาสนุกกับการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เขาชอบ แล้วก็จบเรื่องด้วยข้อเท็จจริงอันน่าสลดว่าเขาขายกล่องอันน่าภาคภูมิใจอันนี้ และกับปุ้น และเขาได้บอกว่าเขาไม่เคยจดจ่อกับสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดในชีวิต เขามักจะวอกแวก เขามักจะรู้สึกหลงทางเสมอ และสิ่งที่เขาปรารถนามากที่สุดในชีวิตก็คือ การได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ การทำงานให้หนัก การเต็มที่กับทุกเรื่อง มันเป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดนะครับที่งานที่เขารัก และสิ่งที่เขาทุ่มเท กลายไปเป็นเรื่องไร้สาระ แทนที่จะถูกเก็บไว้และชื่นชม เมื่อเรามองย้อนกลับไปถึงความทรงจำดีๆเหล่านี้เนี่ย ในบริบทของการค้ายา ชัดเจนเลยครับว่าเขาไม่ได้เหมาะสมกับธุรกิจนี้เลย เขาเป็นแค่คนโง่ที่ถูกหลอกใช้ เป็นได้แค่หมากตัวหนึ่งของกระดาน แต่นี่ไม่ใช่ Jesse Pinkman เลย เขายังอ่อนต่อโลกมาก เขามีความเห็นอกเห็นใจ เขามีความจริงใจเกินกว่าที่จะทำสิ่งนี้ และเขาก็ได้ตระหนักรู้ว่าในที่สุดแล้ว เขาไม่ได้เหมาะสมกับวงการนี้เลย และนี่แหละครับ ตัวละครที่น่าสงสารมากที่สุดในเรื่อง Jesse Pinkman สวัสดีครับ